بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความสุขความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธาพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเมื่อเราและท่านทั้งหลายเนี่ยได้มาอยู่ในอิสลามของอัลลอฮ์นะถามว่าเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ไหมที่มาอยู่ในอิสลามของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ไหมคำตอบยิ่งใหญ่ถ้าผมยกตัวอย่างว่าคนในโลกดุนยานี่มีสัก 6,000 ล้านมุสลิมเราก็คงจะเป็น 2-3 พันล้าน นะ และก็ ใน 2-3 พันล้านเนี่ย ที่มาเข้าใจสุนนะของท่านนบีนะพี่น้องว่ามีสักเท่าไหร่ ถ้าจะเปรียบเทียบ กับที่เราได้เห็นภาพอยู่ทุกวันนี้ พี่น้องครับ คนบางกลุ่มเนี่ยนะที่ผมได้สัมผัสผมไม่ได้เจาะจงว่าที่ไหน กลุ่มที่ เฉออกจากซิรอตันมุสตะกีม 60-70 กลุ่มด้วยกัน ก็เพื่อนผมจัดบรรยาย ผมไม่บอกว่าที่ไหน จัดบรรยายทุกเดือน มีการเรียนการสอนทุกเดือน เพื่อนเนี่ย เดิมคนที่นั่นแหละและเขาไปอยู่ที่อื่นมา20กว่าปีและกลับมาอยู่ที่เดิมก็เปิดบรรยาย ทั้งที่มัสยิดเนี่ย วัตถุพร้อมสุเหร่าสวยโรงเรียนสวย พี่น้อง แต่ เวลามีการอาซานเกิดขึ้นทุกวักตูเนี่ยไม่ค่อยมีคนละหมาดบางที2 คน 3 คน บางทีได้ยินเสียงอาซานแล้ว กลับบ้าน นี่หรือเปล่าที่มุสลิมจะถูกรุมกินโต๊ะ ใช่ไหมพี่น้อง คือไม่รับรู้ในเรื่องราวของศาสนา ที่อยู่กันตามคลองต่างๆเนี่ย สัก 5,000 คนเนี่ยพี่น้อง น่าจะ สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเนี่ยเป็นพันๆไง คือไม่ละหมาดไง ตัวครูสายตริกัตนี่บอกไม่ต้องละหมาด จงเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์ นะจนตาย แต่คนเหล่านั้นให้ความหมายว่าพอมีความอยากกินกับอัลเลาะห์อย่าง 100% แล้วไม่ต้องละหมาดแล้ว และถ้าพ่อแม่มีพฤติกรรมอย่างนี้น่ะ ลูกหลานที่เจริญโตมาเนี่ยเติบโตมาเนี่ยและคนพวกนี้ถ้าหลุดออกจากซิรอตันมุสตะกีมคนพวกนี้จะไม่ส่งลูกเรียนศาสนา มรดกของนบีนี่เขาไม่ชอบ เขาชอบมรดกของอบูยะฮัลของอบูละฮับ ของอับดุลลอฮ์บินซาบะ แต่เวลาวันฮาโลวีนวันคริสต์มาสนี่โอ้โห พร้อมทุกอย่าง ที่จะไปร่วมงานกับพวกเขานี่คือสังคมทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ พอรัฐบาลเปิดเสรีเรื่องน้ำกระท่อม กินแทนโค้กเลยครับ กินแทนโอเลี้ยงเลย พี่น้องว่าที่มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะเพราะอะไร เพราะไปเจอผู้นำตามมัสยิดโง่ ไม่มีการเรียนการสอน ก็เลยนึกว่ากระท่อมกัญชาเพราะทางการเปิดเสรี ทางอิหม่ามคอตีบก็บอกฮาลาลด้วย ใช่หรือเปล่าพี่น้อง ก็ผมถูกถามมาหลายคน บางคนเตรียมที่แล้วเป็น10 ไร่จะปลูกกระท่อมจะปลูกกัญชา เพราะ ทางการเบิกเสรี นั่นแหละครับพี่น้อง ที่มันมีคนใส่หมวกกระเปีย คนโพกสารบัญผู้หญิงคุมศีรษะเดินดูโพยหวย คนโพกสารบัญ ผืนหนึ่งพาดไหลอีกผืนหนึ่ง เปิดตู้ดูลอตเตอรี่ นั่นมันส่อถึงว่า มุเกมนั้นตำบลนั้น มีอิหม่ามที่ไม่รู้ศาสนา ได้มาเพราะแย่งกันเพราะเลือกกัน พี่น้องว่าจริงไหมครับ ทุกวันนี้ ตกต่ำเลวทรามยิ่งกว่าอะไรอีก ที่นบีบอกว่า ต่อไป มุสลิมจะถูกรุมกินโต๊ะ ซอฮาบะห์ถามว่าไอ้วันที่เราถูกรุมกินโต๊ะน่ะเราไม่เยอะเหรอ นบีบอกจำนวนมากมายก่ายกองมุสลิมมีทั่วโลก ทุกประเทศ ยิ่งปาเลสไตน์เนี่ยอยู่ในต่างประเทศนี่เป็นแสนคนนะครับประเทศต่างๆเนี่ย ทำไมอ่ะนบีจึงเปรียบเทียบเหมือนฟองน้ำ เบาเหมือนนุ่น วัยรุ่นกินน้ำกระท่อมไม่ละหมาดสุเราไม่รับรู้เรื่องศาสนา เพราะพ่อแม่ไปยุ่งว่านึกว่าริสกีน่ะเป็นตังอย่างเดียว หาเงินมาก็แล้วกันเรื่องรุกลอิสลามรุกลอีมานไม่ต้องถาม นี่คือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในโลกดุนยาปัจจุบันนี้ เมื่ออิหม่ามไม่ทำหน้าที่ไม่มีการเรียนการสอนในรอบสัปดาห์ในรอบเดือน มันจะเหลือไหมคนรุ่นหลังที่เจริญเติบโตมาน่ะ ที่ผมพูดเสมอว่าอาจจะแยกกับคนกาเฟสแค่ชื่อ พี่น้องว่าจริงไหม เยอะไหมครับ แตกต่างกับคนกาเฟสที่กราบไหว้รูปจวัดแค่ชื่อ พอเขาจะเอาสุนนะไปสอนขวาง ด่าเขาตำหนิเขานี่ไง วัลลซีนยสุดดูนะอันซะบีลิลลาห์ วะยะบกูนะฮาอิวะยันอุลัยกะมุนฟาซิกูนซอลิมูน บุคคลที่ขัดขวางแนวทางของอัลลอฮ์ ต้องการที่จะให้แนวทางของอัลลอฮ์เฉไปเองอย่ามาสอนที่นี่ คนเหล่านี้คือคนซอเลมคนฟาซิก เอาง่ายๆ พี่น้อง ในจังหวัดฉะเชิงเทรา ในจังหวัดนครนายก บ้านผม 30-40 มัสยิด ไม่มีการเรียนการสอนสักมัสยิดเดียว มีที่บ้านผมโรงเรียนอัสลาฟียะห์ที่มีการเรียนการสอน แล้วพี่น้องเมื่อได้ยินคำพูดผมแล้วเนี่ยก็คิดเอาเอง รุ่นหลังจากเราเป็นลูกเป็นหลานของเราเดี๋ยวมันก็แขวนพระ ไม่แขวนพระก็แขวนไม้กางเขน ก็เพราะมันไปเรียนอยู่กับพวกคริสต์พวกยิวอะ ใช่หรือเปล่าล่ะ ก็พ่อแม่มันไม่เอาไหนอะ ไม่เอาไหนคืออะไร คุณวันลอยังแปลไม่ได้อายุ70ฟาติฮะยังแปลไม่ได้อายุ50ตามอย่างเดียว สมองเนี่ยไปใช้กับ เรื่องของดุนยาไม่รับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อ่านกุรอานแล้วไม่ตึกตองอ่านกุรอานแล้วไม่พิจารณาน่ะ พี่น้องครับ ลงเหวมาเยอะแล้ว กุรอานเนี่ยนะ ถ้าคนอ่านแล้ว เอากุรอานไว้ข้างหลัง เอาอารมณ์ไว้ข้างหน้า กุรอานก็จะยันเจ้าลงนรก แต่ถ้าเอากุรอานไว้ข้างหน้าเอาอารมณ์ไว้ข้างหลังกุรอานก็จะจูงเขาเข้าสวรรค์ทุกวันนี้เราอ่านแล้ว สวนรอซูลไหมผมถาม อ่านกุรอานแล้วสวนอัลลอฮ์สวนรอซูลไหม สวนใช่ไหมก็นี่ไงอ่านอย่างนี้แหละกุรอานจะยันเจ้าลงนรกในวันอาคิเราะห์ พิจารณาบ้างตึกตองบ้าง พี่น้องครับ ท่านอุมัรอิบนุลคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุยะกูล ท่านอุมัรบอกว่า อัลลอฮุมมะญะอัลอามัลีกุลละฮูซอลิฮัน โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์จงให้ ผลงานของฉันอิบาดะห์ของฉันทั้งหมดเนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่ซอเลห์ วะญะอัลฮุลิวะญะฮิกะคอลิซอน และขอให้พระองค์จงให้อามันของฉันเนี่ยทำ เพราะอัลลอฮ์องเดียวด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อพระเจ้า นี่คนชาวสวรรค์เขาพูด วะลาตะญะอัลลิอะฮดินฟีฮิชัยอา อย่าได้ให้ อามันของฉันนั้นทำเพื่อคนใดคนหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักอย่างเดียว อย่าเด็ดขาด ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ถ้าเราเนี่ย เป็น บุคคลที่ ไม่สนใจในเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์ ไม่แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันที่ท่านจะกลับคืนไปสู่พระองค์ ท่านจะกลับไปอย่างไร ฮะ ท่านจะกลับไปอย่างไร พี่น้อง ฟัง คนคนนี้พูด ใครครับ ฟูดีลบินอียาด คนคนนี้เป็นโจรอดีต อาหรับที่เดินทางสมัยนั้น จะพักตรงไหนก็ตาม เขาจะถามว่าที่ที่เราจะพักเนี่ย ฟูดอยบินอียาดผ่านไหม โจรที่ฆ่าคนเนี่ยผ่านไหม ถ้าผ่านไม่พักความร้ายกาจของ ฟูดอยบินอียาด พี่น้อง เพราะนั้นเดี๋ยวพี่น้องจะฟังต่อว่าคนคนนี้นะคือใครอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.